เต้าสู้ใจจุดไฟเข้า หน้ากากสีแดงออกมาแล้วนะครับอ้าวยังนะครับ นักแสดงหันหลังให้อยู่นะครับ เป็นหน้ากากสีอะไรเอ่ย หน้ากากสีดำ เพียงแค่สะบัด หน้ากากก็เปลี่ยนเป็นปีกนไก่ไปแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับอับดุลนักพ่นไฟระดับประเทศเลยนะครับ น้องๆหนูๆนะครับอย่าลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ หน้าเวทีตรงนี้นะครับหน้าเวทีช่วยขยับถอยหลังมาหน่อยนะครับอันตรายนะครับ อย่าเล่นกับไฟนะครับไฟมันร้อนนะครับ อย่ามาเล่นกับไฟนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่มาวิว มาดู อยู่ที่หน้าโอ้วันนี้มาหน้าโหดนะครับ
ดูแค่หน้าตาก็ยังโหดนะครับดูลีลาจะโหดเหมือนหน้าตาหรือเปล่านะครับ มองกันดีๆ แค่สะบัดหน้าก็เปลี่ยนไปแล้วสีน้ำเงินไปแล้วนะครับ ปากจะกว้างไปไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับหัวเราะอีกที
ขอเสียงตบมือ ซึ่งโลโห ออกมาก็คันแล้วครับน้ำไม่อาบนะครับคันทั้งตัวหมดแล้ว ทอดไปหนึ่งที ซึ่งหยอกคงตอนนี้อยู่ที่หน้าสีเหลืองนะครับสังเกตที่หน้านักแสดงนะครับ คันอีกแล้วนะครับคันทั้งตัว สะบัดหน้าก็เปลี่ยนไปแล้ว ถูกอกถูกใจนะครับสามารถตบมือได้เลยนะครับ ขอเสียงตบมือ
แม่พ่อวัง อยู่ที่หน้ายักษ์สีตา ยักษ์สีตาสังเกตที่หน้าช่องเงินขาว ลีลา slow motion slow ไปไม่เกรงใจใคร
สีทองอะไร
สวัสดีเปลี่ยนไปแล้ว
ลง
ขอเสียงตบมือ นักแสดงเปลี่ยนชุดเร็ว มาดูกันอยู่ที่หน้าอะไร อยู่ที่หน้า สิงโตคำราม สังเกตที่ชุดกันให้ดีตอนนี้ชุดอยู่ที่สีม่วงนะครับ สังเกตที่ชุดจากสีม่วง เพียงแค่สะบัดผ้า สะบัดผ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนทุกท่านขอเสียงตบมือด้วยนะครับ ให้ตบมือขอให้เฮงให้ตบรางวัลขอให้รวย จากชุดสีเหลือง เรามาดูกันนะครับ จากชุดสีเหลืองเปลี่ยนเป็นชุดสี ฟ้าอ่อนๆนะครับ ดูนะครับเปลี่ยนชุดไม่พอเปลี่ยนพร้อมหน้าเลยนะครับ